ยิ้มเลย เป็นรูปตัวผมยิ้มยิ้มเลย วิธีการมันจะมีปุ่มคำว่าอัปโหลดเห็นไหม แตะครับ แตะอัปโหลด ผมก็เอารูปผมไปเป็นหน้าปกเลยดีกว่า ทันไหมครับ ทันไหม ทันนะ ทีนี้เราก็ไปเอารูปเรา แล้วก็กดยืนยัน
เย็น
ตอนนี้หน้าปกก็จะเป็นรูปตัวเอง ก็ดูดี นะครับ ตอนนี้ทุกคนได้รูปสวยๆมาหนึ่งรูปจากการที่เราไปเลือก ต่อจากนั้นครับ ปกเนี่ยมันต้องประกอบด้วยข้อความบรรยายปกเนาะ เราจะใช้ข้อความจากส่วนใดดีที่มันจะรวดเร็วสุด ก็คือมีรูปแบบสวยงามดี เราเรียกว่าการใช้เทมเพลตครับ แตะครับ มีเยอะเลยนะครับ แบบสไตล์ชีวิตแฟชั่นอาหารอร่อย แล้วก็มีส่วนแรกคือแนะนำเนี่ยแสดงว่ามันต้องนิยมแน่ๆ ผมก็เลือกก่อน เอาไหนดี ข้อความไม่ต้องมากครับ เลือกมาเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่ง เราเลือกแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับเลือก แล้วก็กดเครื่องหมายถูกว่าเราเอา ต่อจากนั้นครับจะได้ข้อความมา เราก็แค่ไปแก้ข้อความ เข้าใจไหมครับ ข้อความนี้เปลี่ยนใช้ภาษาไทยได้นะ วิธีแก้ก็คือไปแตะที่ข้อความที่เราจะแก้ แล้วก็เลื่อนไปวางในตำแหน่งที่เห็นชัดๆนะครับ ดูอีกครั้งสังเกตดีๆว่าถ้าจะแก้เนี่ย มันมีแบบ เข้าไปแก้ข้อความ เข้าไปให้มันใหญ่ขึ้น ดูผมชี้นะอันนี้แตะตรงนี้ปั๊บมันจะเข้าไปแก้ข้อความ แต่ถ้าแตะนิ้วค้างไว้แล้วลากมันจะใหญ่ขึ้น ส่วนตัวนี้คือ Copy ครับ แตะปุ๊บมันจะได้มาอีกชุดหนึ่งเลย เอาอะไรก่อนดีแก้ข้อความไหม ที่รูปดินสอครับแตะ แล้วจะมีตรงนี้ครับให้เราพิมพ์แก้ จากภาษาอังกฤษก็พิมพ์เป็นไทยครับ รถไฟฟ้า ที่ฉัน อยากสร้าง เมื่อผมพิมพ์แล้วนะครับผมก็ คลิก ไม่ใช่คลิกแต่ติดกับคอม แตะตรงบริเวณมุมๆเพื่อขยาย เลื่อนมาไว้ตรงไหนดีเนาะไม่เกะกะโอเคตรงนี้ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือตัวหนังสือเห็นชัดไหม ไม่ชัดถูกต้องไหมครับเพราะมันจะเป็นสีขาวอย่างของผมเนี่ย ไม่ชัดเลยแต่ผมก็จะใช้ลูกเล่น ใครเสร็จแล้วมาดูตรงพิมพ์เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ Style Effect Bubble ลองเลือกเป็นสไตล์ครับ แล้วก็ไปเลือกดูว่าสีไหนสไตล์ไหน ปรากฏแล้วเห็นอ่านชัดๆอย่างนี้ได้เลยเนี่ย สีเหลือง โอเคชัดดี เอาสีเขียว ไม่พอใจเปลี่ยนสีลองดูครับ ถ้ายังไม่ถูกใจอีกก็ไปดูในหมวดของ Effect Effect ก็มีนะครับ Effect Effect ก็จะมีลูกเล่นที่เป็นศิลปะมากขึ้นอีก ผมก็เลือก เอาสบายตาเห็นเด่นชัดตรงนี้แล้วกัน ถูกใจแล้วอย่าลืมกดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึก ได้อันนี้พอใจละ กดถูกข้อความด้วยนะครับตรงนี้อย่าลืม อยากเปลี่ยนรูปภาพปกอยากเปลี่ยนรูปภาพปกก็ไม่ยากนะครับก็แตะไอ้ตรงนี้ครับเดี๋ยวมันก็ให้หารูปภาพใหม่ แค่นั้นเองผมก็เปลี่ยนรูปภาพใหม่ เปลี่ยนรูปภาพไหนแทนดี เปลี่ยนรูปภาพเรียบร้อยครับ อยากจะเพิ่มข้อความ กดตรงนี้เลยครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แค่อีกสักหน่อย ใส่เอฟเฟกต์ art เข้าไป กดถูกขยาย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าที่ฉันอยากสร้างรถที่ฉันอยากสร้าง
อะไรก็ได้ ลอง
นี่คือ หน้าปกนะครับมีประโยชน์ก็คือ ใครที่สนใจปกเขามักจะเข้ามาคลิกดูถูกต้องไหมครับ ถ้าปกมันสวยปกมันดึงดูด เขาก็จะคลิกมาดูใช่หรือไม่ แต่ข้างในจะตรงปกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมครับ เอาปกสวยไว้ก่อนข้อความเห็นเด่นชัดเรียบร้อยแล้วใครเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ครับ ต่อจากนั้น ให้ดูในส่วนของคลิป ตัวเนื้อแผ่นคลิปเนี่ยครับ ถ้ามันมีการตัดแบ่งฉากตรงไหนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีรอยสกอตเทปแปะอย่างเช่นตรงนี้ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ ท่านใด ทำหน้าปกเสร็จแล้ว ยกมือ อ้าวยัง ศิลปะ นี่ทำนานแล้วสวยไม่ว่านะ ไม่อยากพูดต่อ <laughs> เอาบันทึกก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ บันทึกยังบันทึกยัง บันทึกหน้าปกเรียบร้อยแล้วครับกลับมาตรงนี้ครับแล้วมาดูครับ ตรงเนื้อฟิล์มเนี่ย มันยาวๆมันมีการตัดแบ่งฉากปั๊บมันมีก๊อตเทปมาแปะให้ใช่หรือไม่ใช่ไอ้ตรงก๊อตเทปเนี่ยครับใส่ลูกเล่นได้เอานิ้วแตะดูครับ แตะตรงก๊อตเทปนี้ครับ แล้วมันก็จะมีลูกเล่น พลิกภาพภาพหมุนโอ้สารพัด พูดง่ายๆก็คือ ไอ้รอยต่อเนี่ย ทำยังไงให้มัน smooth เหมือนเปิดปกหนังสือ แต่อย่าไปคลิก อันที่มีคำว่าโปร มองเห็นไหมครับ ไอ้คำว่าโปรนี่ไม่ฟรีนะ เสียตังค์นะครับ เนี่ยผมมีคำว่าโปรอยู่ท้าย โอ้เยอะเลยนะ นั้นขอสักอันหนึ่งเป็นเหมือนเปิดปกหนังสือละกัน อันนี้เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าครับ แล้วก็ สไลด์ ให้มันเปลี่ยนเปิดหน้าช้าๆ เพิ่มเวลาเข้าไปนั่นเอง ถูกใจแล้วกดถูก โอเคไหมครับ ดูที่สกอตเทปแปะระหว่าง มันจะเปลี่ยนกลายเป็นนาฬิกาทรายแนวนอนแล้วใช่ไหม ใช่ ต่อไปครับ ในส่วนของท้ายคลิป ก็คือเรามีคลิปแรกและเรา มีคลิปที่สองมันแยกกัน เหตุเพราะว่าเราได้ตัดแบ่งฉากเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะต้องการให้มีลูกเล่นก่อนจะจบ ผมต้องคลิกที่อันแรกหรืออันที่สอง อันที่สองคลิปที่สองนะ ผมก็เลยแตะ นี่ไง มีสองส่วนจริงๆนะ เท้าความไป เรามีการตัดตรงส่วนกลางจนเกิดก็เทปแปะ มันก็จะมองว่านี่ส่วนที่หนึ่งนี่ส่วนที่สองเข้าใจไหมครับ ไอ้ส่วนที่หนึ่งเราใส่ต้นคลิปแบบเข้าแล้ว แต่ส่วนที่สองเนี่ยเราจะใส่แบบออก ใส่แอนิเมชันแบบออกครับ เลื่อนไปแอนิเมชันแตะ แล้วก็เลือกออก ก่อนจะจบคลิปควรจะยังไงดีค่อยๆวืบหายไปดีไหมครับ ก็เอานี้ครับแบบเลือนหาย แบบเลือนหาย แล้วก็เพิ่มเวลา กดปุ่มถูก งานจะเสร็จแล้วครับ ได้ปกแล้วนะครับ ได้คลิปหนึ่งอันยาวๆเอามาตัดส่วนข้างหน้าที่ไม่ต้องการ ตัดส่วนข้างหลังที่ไม่ต้องการ หรือแม้กระทั่ง แบ่งฉากตรงกลางแล้วซ้อนทับแปะกับเทปเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ใส่เสียง เสียงใส่มาแล้วมันสั้นๆก็ก๊อปปี้เสียง มันก็จะต่อกันยาวจนจบคลิป แต่เสียงที่เราเข้ามาถ้ามันดังเกินเราต้องทำไมก่อนครับ ลดเสียงลงถูกต้องไหม ต่อจากนั้น เราก็ จะทำอะไรต่อ ใส่วิ้งวัง เป็นประกายเหมือนผู้ทำได้นะครับ หรือเพิ่มข้อความทำได้ อ่ะนั้นผมลอง การเพิ่มข้อความลงไปบรรยายในคลิป เหมือนคาราโอเกะ ที่จะมีตัวหนังสือวิ่งข้างล่างถูกต้องไหม เราก็จะใส่ลงไปได้เหมือนกันณตอนนี้ จะมี เราไม่ได้เลือกตัวคลิปนะ ถ้าใครไปเลือกตัวคลิปอยู่ เอามาแตะตรงว่างๆแล้วเราก็มาเห็น ตัวทีแตะ แล้ว มาอีกแล้วครับการเพิ่มข้อความ เพิ่มข้อความแบบไหนดีอ่ะ แบบคำบรรยายอัตโนมัติแม่แบบข้อความเนื้อเพลงอัตโนมัติ โอ้มันสร้างคาราโอเกะได้เนี่ย นึกออกไหมครับ เราเพิ่มข้อความธรรมดาดูก่อนแล้วกัน แตะ แล้วก็ใส่ข้อความว่า รถไฟฟ้า ยุคใหม่ สปอร์ตเร้าใจอ่ะผมก็ไปเรื่อย กดถูก ไอ้ข้อความนะครับข้อความเนี่ยมันมาแล้ว แต่มันสั้นมาก ไม่ใช่ข้อความมันยาวสั้นแต่หมายถึงว่ามันเล่นแบบ แวบเดียวแล้วก็หายถ้าอยากจะให้มันอยู่นานๆเห็นนานๆทำไงครับ ก็ขยายครับ ขยายหางมันออกไปให้ยาว เข้าใจไหมครับ ยาวแค่ไหนล่ะตลอดคลิป แต่อย่าลืมนะเราจะมีข้อความใหม่ๆเข้ามา เราก็ไม่ต้องยาวตลอดคลิปนะครับ เราก็ กะจังหวะดู แล้วเราก็เพิ่มข้อความใหม่ เปลี่ยนสลับช่วงกันไปเข้าใจไหมครับ เพิ่มต่อท้ายดีกว่าเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็เพิ่มข้อความใหม่บวก มาอีกแล้วเพิ่มข้อความว่าอะไรดี สีเหลืองสดใส ไม่ใช่สิ มันเป็น รถนั่ง ไปมั่วเลยรถนั่งสำหรับผู้สูงอายุ อ้าวลืม จะได้เห็นเนาะผู้สูงอายุ กดเครื่องหมายถูก ก็ ทำอีกครับ ลากหางมัน ก็จะต่อกันเห็นไหมครับ ระยะเวลามันก็จะยาวช่วงนี้ไม่มีข้อความ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เล่นดูครับ ปรากฏว่า เอ้าเพิ่มมาแล้ว มันเลื่อนได้ไหมเลื่อนหลบได้ไหมก็ลงมาข้างล่างไงครับ เพิ่มข้อความมาแล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นแบบอื่น เพื่อความสวยงามได้ไหมก็กดปุ่มเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ ปุ่มปากกา เราก็เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ แบบ art ใส่เข้าไป กดถูก เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรนะครับ เหมือนกับที่เราทำปกเลยนะครับ ตอนนี้บ่าย 2:50แล้ว ก็ถือว่านี่คือ basic คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเครื่องมือรอเราอยู่แต่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ มี